เอาจริงๆเราก็อยากเพิ่มนะครับ แต่ด้วย สถานที่อะไรหลาย ๆ อย่างด้วยณช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนน่าจะอัดอั้นการจัดคอนเสิร์ตกันมา
ค่ะ
หลังจากโควิดครับผมก็เลยจะมากระจุกอยู่ช่วงนั้นซะส่วนใหญ่ทำให้ฮอลล์อะไรต่าง ๆ มันไม่ว่างด้วยครับ
อาแล้ว
อย่างที่บอกว่าความฝันเราเอาจริงๆความฝันเราตอนแรกก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไรแค่แบบอยากจะ ซื้อบ้านเลี้ยงครอบครัวได้ แค่นั้นก็ถือว่าแบบเป็นสิ่งที่success มากสำหรับเราแล้วครับแต่วันนี้เราทำสำเร็จแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มาไวมาไวมากเหมือนกัน
แฟนมีตครับ
ครับ
ที่ไทยที่จะถึงเตรียมความพร้อมขนาดไหนคะตอนนี้
ได้ครับ โอ้ถามถึงแฟนมีตใช่ไหมครับ พร้อมขนาดไหนล่ะครับ พร้อมขนาดไหนตอนนี้ก็ เราอยู่ในขั้นตอนเตรียมทุกอย่างอยู่ครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มซ้อมแล้วกำลังจะเริ่มลงปฏิบัติจริง ๆ แล้ว ตอนนี้เราวางทุกอย่างไว้เกือบครบเกือบร้อยแล้วแหละมั้งครับ เหลือแค่ลงปฏิบัติจริง ๆ แล้วก็ฝึกซ้อมนั่นเองครับ
เราไปแบบต่างประเทศมาแล้วพอมาถึงแบบที่บ้านเราเองมันต้องพิเศษกว่ายังไงไหมคะ
ก็อาจจะพิเศษกว่าด้วยแหละครับผม เพราะว่าการที่แบบเราไปหาพี่ๆแฟนคลับต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นแนวออกแนวแฟนมีตมากกว่าแฟนมีตก็จะมีแบบขนาดย่อมลงมาหน่อย แต่ว่าพออุ๊ยขอโทษครับ แต่ว่าพอที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นแนวคอนเสิร์ตเลย มันก็จะมีความแบบยิ่งใหญ่ความจัดเต็มมากกว่าแน่นอนครับ
ขนลุกไหมล่ะเจอทุกคนที่นู่นอ่ะ
อย่างแบบ
โอ้โฮขนลุกมากครับผมพี่ๆแฟนคลับ inter fan ทุกคนน่ารักครับ
อย่างคอนเสิร์ตเองบัตรขายหมดเลย
โอ้ใช่ครับผม
ค่ะรู้สึกไงบ้าง
ก็ รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางโออิชิมากๆเลยนะครับผมที่ช่วยกันผลักดันและกันทำให้มันเกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้พี่ๆแฟนคลับเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาจอยกับคอนเสิร์ตตรงนี้ของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทางโออิชิแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากที่ให้การสนับสนุนผมนะครับ
หลายคนก็เลยบอกว่าเพิ่มรอบดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆก็มีที่เห็นแบบว่าบอกให้เพิ่มรอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอาจริงๆเราก็อยากเพิ่มนะครับแต่ด้วย
เออ ค่ะ
สถานที่อะไรหลาย ๆ อย่างด้วยณช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ทุกๆคนน่าจะอัดอั้นการจัดคอนเสิร์ตกันมาหลังจากโควิดครับผมก็เลยจะมากระจุกอยู่ช่วงนั้นเสียส่วนใหญ่ทำให้ฮอลล์อะไรต่างๆ
ค่ะ
มันไม่ว่างด้วยครับ
อาแล้วทำไมต้องเป็นก่อนวันเกิดอย่างงี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> มีอะไรพิเศษหรือ
คิวได้
คิวได้คิวได้ด้วยแล้วก็มีแบบไปดูแอบดูนิดหนึ่งทางผู้จัดการ
เปล่า อา ค่ะ ทดสอบปอดด้วยวันนี้3เพลงมันแบบยังไงบ้างคะ
3เพลงวันนี้ใช่ไหมครับ
เออทดสอบปอดแล้ว
ก็โอเคนะครับก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าคอนเสิร์ตรอบที่แล้วก็ไหวอยู่เราคิดว่ารอบนี้ก็น่าจะไหวอยู่แล้วครับ
อา ครั้งนี้กี่เพลงคะ
ไม่แน่ใจเลยครับไม่แน่ใจครับผม
สรุปไม่เพิ่มรอบใช่ไหมแต่ถ้ากระแสตอบรับดีขนาด
เออ เออเออ
ก็อาจจะมีโอกาสครับผมแต่ว่ามันก็ต้องดูในหลายๆหลายๆเรื่องด้วยก็อยากให้เราติดตามกันก่อนแล้วกันครับ
มีโอกาสไหม
ค่ะซ้อมเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้
ช่วงนี้ก็โอเคครับผมซ้อมเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็อาจจะมีซ้อมร้องนิดหน่อยแต่ว่าต่อไปก็อาจจะไปเริ่มแบบเข้าเจอครูแบบจริงๆจังๆแล้วครับ
ค่ะมีพอบ้างไหมคะซ้อมบ่อยขนาดไหนคะช่วงนี้
ถ้าถามว่าท้อไหมช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ซ้อมบ่อยเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าด้วยเรื่องละครของเราด้วยแล้วก็เรื่อง พวกอีเวนต์อะไรต่างๆด้วยครับผมก็อาจจะแบบมีซ้อมเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยถามว่าท้อไหมก็ไม่ท้อครับผมเราก็ ไปเรื่อยๆของเราทำให้ดีที่สุดครับ
คอนเสิร์ตใหญ่รอบนี้ต้องซ้อมอะไรหนักเป็นพิเศษไหม
อืมรอบนี้ ไม่รู้ไม่บอกดีกว่า
อ่
อ่า
ไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่าครับผม
าแฟนๆว่ามี guest ของไทยด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีแน่นอนครับผมอยากให้เราติดตามกันว่าจะเป็นใครบ้าง
อ่า ค่ะ
อะไรครับ ไม่บอกครับ
คนใกล้ชิดหรือยังไงเลือกยังไงคะเลือกจากอะไร
ก็ คนในวงการครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พอแล้ว
คนที่แบบว่าเคยแบบ featuring กับเราหรือเปล่า
ยังครับ
อ่า
ยังด้วย
พี่เจนนี่
เอ๊ะ
ค่ะ
ด้วยปะ ยัง
นางเอกคนแรกของกัฟจะมาหรือเปล่านะ
ด้วยหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอติดตามครับผม
เออ
เหมือนเริ่มซื้อที่ข้างๆอันนี้คือได้เริ่ม
เตรียมสร้างนู่นนี่นั่น
ใช่ครับตอนนี้เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับผมได้แบบบ้านที่ต้องการได้ทุกอย่างแล้วครับตอนนี้รอเหลือถมดินนี่แหละครับมันนานตรงนี้แหละครับผมเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็จะฝนตกตลอดด้วยดินที่แบบถมไปมันก็ไหลออกไหลออกก็ต้องถมถมถมเรื่อยๆนะครับ
สร้าง อันนี้คือเราเอาที่เราอยากได้เลยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักเลยคะแบบบ้านมัน
มันตอบ เป็นคนเออ
บอกหมายถึงแบบบ้านใช่ไหมครับแบบบ้านจะเน้นยึดที่ความคิดเราเป็นหลักครับผมแล้วเราก็ไปเหมือนกับอธิบายความคิดให้เขาเรียกสถาปนิกใช่ไหมครับสถาปนิกฟังแล้วสถาปนิกเขาก็ออกแบบมาให้
ใช่ ต้องตอบสนองความต้องการของกัฟมากแค่ไหนบ้านหลังนี้
นี่เลย ก็ผม request สนามบอลไปเขาก็
โอ้
แต่ไม่ใช่สนามบอล11คนนะครับ
ถามอะไรบ้าง
อ่า
อ่าอ่าอ่า
จะเป็นสนามแบบฟุตซอลเล็กๆ5 คนอะไร
โอ้
อ่า
เตะสนุกสนุก
งบแบบเกินหรือเปล่า
ก็ไม่น่าเกิน20
อ่า
มั้งครับ
เป็นถือว่าน้ำพักน้ำแรงเราเลย
ใช่ใช่ใช่ครับผมน้ำพักน้ำแรงเราเลยครับ
คิดว่ามันจะบานไหมลูก
น่าจะบานอยู่แล้วแหละครับผมเพราะว่าผมเห็นแบบพี่ๆส่วนใหญ่ที่แบบรู้จักที่แบบมีประสบการณ์ที่แบบเราทำถามมาก็ส่วนใหญ่ก็จะบาน
เตรียมบานไว้100%หรือกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
กัน ร้อยร้อยร้อยเลยแล้วกันครับผมคิ
โอ้
ดว่า
40 ล้านไปเลย
แสดงว่าเตรียมงบประมาณไว้แล้ว
น่าจะมี น่าจะมีครับผม เพราะว่าเรา ไม่รู้ว่าเราอยากจะได้อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าไงครับต้องรอดูบ้านอะไรเสร็จให้เรียบร้อยก่อน
อันนี้คือเก็บหอมรอมริบกี่ปีคะบ้านหลังนี้ถึงจะได้ขึ้นมา
โอเคผม ก็ตั้งแต่เริ่มทำงานครับ3 ปี4 ปีได้
อ่า
ครับผม
ภูมิใจยังไงไหมคะ แบบว่าจากที่
เออภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมากเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าความฝันเราจริงๆความฝันเราตอนแรกก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไรแค่แบบอยากจะ ซื้อบ้านเลี้ยงครอบครัวได้แค่นั้นก็ถือว่าแบบเป็นสิ่งที่ success มากสำหรับเราแล้วครับแต่วันนี้เราทำสำเร็จแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มาไวมาไวมากเหมือนกันก็
ค่ะ ทำไมถึงมีแบบสนาม ฟุตบอลในบ้านนะคะ
เพราะว่าถ้าสนามบอลที่อื่นเราไม่มีสนามบอลตัวเองเงี้ยเราเวลาแบบเลิกงานมาอย่างเงี้ยครับผมเลิกกอง4 ทุ่ม
อา
เราก็แบบขี้เกียจอาบน้ำออกไปเตะบอลอะไรอย่างงี้แล้วครับผม
แล้วจะไปเตะคนเดียวน่ะเหรอลูก
ก็ไปกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
เออ
แต่ว่าอยู่บ้านเราก็สามารถแบบโทรชวนเพื่อนได้เลยหรือว่า
อา
เอ้ยเตะบอลไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเตะก็มาเจอที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชวนพี่ด้วยนะ
Indoor หรือ Outdoor ครับสนามฟุตบอลนี้เป็นนอกบ้าน
อะไรครับ เป็น outdoor ครับ outdoor ครับ
นอก
เราวางแผนไว้กี่ปีว่าบ้านหลังนี้
เออ
จะเข้าอยู่เมื่อไหร่ยังไง
เข้าแบบอยู่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
4 ปีไม่น่าเกิน4-5 ปีคิดว่าครับ
บ้านหลังนี้เนื้อที่เท่าไหร่อ่ะ
นับจากนี้เหรอ
นับจากนี้ก็ได้ครับ
บ้านหลัง บ้านหลังนี้เนื้อที่เท่าไหร่ลูกมีสนามบอลด้วย
ไม่ถึงไร่ไม่ถึงไร่ครับ
บ้าบอ
อืม
นี่เราซื้อที่ดินเพิ่มมาจากไอ้นี้ด้วยปะ
นอกจาก
อะไรครับ
ซื้อที่ดินเพิ่มมา
ใช่ครับเราแบ่งขายมาครับผมจาก คนรู้จักแถวนั้นด้วยครับ
ค่ะ นอกจากสนามฟุตบอลแล้วอะไรพิเศษในบ้านคะมีสตูดิโอหรือเปล่าเพราะเราไปชอบทำเพลงอะไรอย่างงี้
พิเศษในบ้านแล้วครับ อาจจะเป็นห้องอาซาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เออ
ห้องน้องแมว
เออ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
เป็นเน้นบ้านน้องแมวเนี่ยเท่าไรแล้วครับแบบว่าเรียน
อะไรครับ
บ้านน้องแมวเนี่ยต้องทุ่มเท่าไหร่
แบบ built in เท่าไรขึ้นมาเป็นบ้านแมวเลย
โอ้โฮ บ้านน้องแมวสรุปแพงกว่าบ้านผมอย่างงี้เหรอครับ
เอ อ
บ้าบอ
<laughs> ก็กะทำห้องเอาไว้ให้น้องเขานั่นแหละครับผมเพราะว่าเราก็อยากจะมี space มีอะไรให้น้องเขาวิ่งมากกว่าตอนที่อยู่คอนโดตอนนี้ครับ
ค่ะ อาๆส่วนหนึ่งคือทั้งหมดนี้ก็มาจากพลังแฟนคลับ support ด้วย
ใช่ครับผมก็พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนเนี่ยนะครับที่แบบคอยสนับสนุนคอย support กันทำให้แบบเรามีงานมีทำอะไรมาอย่างงี้มาเรื่อยๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับ